สวัสดีค่ะทุกคน เป็นคนที่อยู่เฉยไม่เป็นชอบออกกำลังกายทุกแบบ แต่จะให้ไปคลาสฟิตเนสทุกวันก็บอกตรงๆว่าเปลืองมาก แบบว่าใจอยากออกแต่ตัวไปไม่ถึง แต่ว่าตอนนี้กีวีกรี๊ดจริงๆค่ะ เพราะว่านี่เลย TrueID เขาออกกล่อง TrueID TV Gen 3 มาแล้วรวมทุกความฟิตไว้ในกล่องเดียว
รวม
ในกล่องมีอะไรบ้าง กล่อง TrueID TV Gen 3 รีโมทพร้อมแบตเตอรี่
ริม
สาย HDMI สาย LAN สาย power ตั้งก็ง่ายมาก แค่เสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลย แต่ที่กีวีจะชวนมาให้ดูวันนี้ก็นี่เลย AI Fitness นี่เลยค่ะไฮไลท์เด็ดที่ต้องลองด้วยระบบ Gesture Recognition หรือระบบจับความเคลื่อนไหวของร่างกายแบบเรียลไทม์เลยนะคะ กล่องตัวนี้นะคะมี AI Fitness ที่มีคลาสให้เลือกกว่า 300 คลาส วันนี้จะพาไปเข้าคลาส Pilates ไปที่หน้า Home เลื่อนไปที่ Feature และ Pilates เหมาะมากสำหรับคนที่อยากยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรงแบบทั้งตัว ไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ทำได้ที่บ้าน เลือกคลาสได้ตั้งแต่ระดับ Beginner ยัน Advanced เลยนะคะทำไปพร้อมกับหน้าจอ แล้วระบบจะตรวจจับท่าทางของเราว่าแม่นไหม ใช้กล้ามเนื้อถูกจุดหรือเปล่า สนุกมาก แถมให้คะแนนด้วยนะ บอกเลยว่าใครที่ชอบออกกำลังกายแต่ไม่อยากเสียเงินเยอะ ต้องลอง แล้วคลาสอื่นๆ เช่น Dance HIIT Yoga ก็มีเพียบ ไว้กีวีจะมารีวิวให้ฟังอีกแน่นอน ออกกำลังกายอยู่บ้านให้สนุกได้ทุกวัน แค่มีกล่อง TrueID TV Gen 3 เท่านั้นเอง ไปลองกันเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย